เพราะคนนี้ดูแล้ว
อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้นะครับส่งงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวนะครับ ไม่ได้ทำคลิปส่งงานนานนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำงานทำการกันนะครับ ตัวนี้เป็นฟ้าขาว ห้าเค ยอดฮิตนะครับ อาการเครื่องนี้หนัก นะครับ ถือว่าหนักมากนะครับ ก็ฟ้าขาวมาหลากหลายอาการนะครับ เสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่เครื่องนี้ถือว่าหนักนะ ก็อาการเดิมๆ MOSFET IGBT ระเบิด ซึ่ง MOSFET ก็เสียหนักจัดเต็ม IGBT เสียหนักจัดเต็ม เสียถึงแผง boost ด้านบน MPPT ด้านบนด้วย สรุปเครื่องนี้นะครับ เสียหนักจัดเต็มมากๆนะครับ MOSFET ก็ สิบ กว่าตัวนะครับ IGBT อีกเกือบ สิบ ตัวนะครับ รวมถึง IGBT สอง ตัวที่อยู่แผง boost ด้านบนด้วยนะครับ เป็นว่าซ่อมหนักนะครับ ถ้ารถนี่ก็คือยกเครื่องเปลี่ยนฝาสูบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว นะ นี่กำลัง test load อยู่ราวๆหนึ่งกิโลวัตต์หรือว่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ต่อแผงนะครับ ฝั่งแผงเข้าร่วมกับฝั่งแบตเพื่อ test การทำงานเต็มรูปแบบทุกระบบทั้งฝั่ง boost MPPT นะครับ แล้วก็ฝั่งเมนบอร์ด Inverter นะครับ นี่ขนาดโหลดแค่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็สบายชิวๆนะครับ กินกระแสฝั่งแบตอยู่ที่ราวๆสูงสุดที่ สิบสอง แอมป์ณตอนนี้นะครับ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ฝั่งแผงป้อนเข้ามาที่ สามสิบ โวลต์ limit กระแสไว้แค่ สอง แอมป์นะครับ เพื่อให้มันแบ่งกันทำงานนะครับ ระหว่างฝั่งแผงกับฝั่งแบตนะ ทีนี้ sine wave นี่นะครับ ก็ออกมาปกตินะครับนี่หกสิบ เฮิร์ตซ์นะตัวนี้ อ่า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นี่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตอนแรก test มันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะ ลูกค้าตั้งไว้นี่ ตรงนี้ตอนนี้เป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ปกตินะครับ นี่ต่อ Input ทุกอย่างครบปกตินะ เครื่องนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับ ตัวนี้โอเค คลิปนี้สั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ